สิริมงคลหรือไม่สิริมงคล มงคลที่แท้จริงคืออะไร สัตว์เราใดประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตในเวลาเช้าเช้านั้นคือฤกษ์ดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดีสว่างดี ของสัตว์เหล่านั้น มงคลพระพุทธเจ้าไม่เคยบอกเลยว่า รดน้ำมนต์แล้วเป็นมงคล มันเป็นมงคลของใครใครเป็นคนบัญญัติ อ่ามันต้องถามว่าใครบัญญัติ พระศาสดาบอกว่า สมณพราหมณ์บางพวกในโลกนี้ฉันโภชนะที่เขาถวายด้วยศรัทธาแล้ว ท่านเหล่านั้นยังสำเร็จการเป็นอยู่ด้วยการเลี้ยงชีวิตผิด เพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้อยู่คืออะไร ดูหมอดูฤกษ์ดูยามสะเดาะเคราะห์ปลุกเสกรดน้ำมนต์พรมน้ำมนต์มันของสมณพราหมณ์เหล่าอื่น มันไม่ใช่ของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสเรื่องนี้ไว้ถึงสิบสามพระสูตร หนึ่งพระสูตรพระองค์บอกว่าตถาคตไม่เคยทำสิ่งเหล่านี้ อีกสิบสองพระสูตรสั่งห้ามภิกขุในธรรมวินัยนี้ทำ ตกลงแล้ว ที่โยมเห็นภิกขุทำภิกขุทำตามพระพุทธเจ้าหรือทำตามปริพาชก นะ พิจารณาให้ดีก่อน อันไหนเกิดก่อนกันข้อมูลนี้เกิดก่อนหรือภิกขุของเราที่เราไปเห็นเกิดก่อน อันนี้ สองพัน กว่าปีนะ ภิกเออภิกขุเราอายุกี่ร้อยปีกัน
สาธุค่ะ
นะอันนี้ สองพัน กว่าปี เอาแค่สมัยรอหนึ่งเนี่ยสองสามสามหนึ่งมีภิกขุรูปไหนเกิดทันปีสองสามสามหนึ่งบ้าง ยังไม่เกิดสักคน รอห้าปีสองห้าสามหนึ่งถึงสองสี่สามหกมีใครเกิดทันบ้าง ไม่มี ก๊อปปี้กันมาตลอดข้อมูลเดียวกันเลย ดังนั้น ในหนังสือเล่มนี้ทุกพระสูตรจะบอกเล่มหน้าข้อของฉบับสยามรัฐไว้ให้หมด โยงไปข้อมูลเดิมเห็นนะ ในพระสูตรพระสูตรที่สิบสี่ มหาจัตตารีสกังธรรมปริยายังพระสูตรนี้บอกเลยว่า อริยะบุคคลไม่ทำเดรัจฉานวิชา ใครทำไม่ใช่อริยะพอโยมบอกอู้อริยะเขาทำเขา ปรุงแต่งเองซะแล้วขัดแย้งกับธรรมะของพระผู้มีพระภาคซึ่งพระองค์ให้เป็นศาสดาแทนตกลงโยมจะเชื่อศาสดาหรือเชื่อสาวกที่จำมาผิด อ่า วัดศรัทธากันแล้วเห็นไหม สองพันกว่าปีมันคลาดเคลื่อนมาเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อย อาตมาก็สงสัยมันจะตกลงมันทำได้ไม่ได้เนี่ยแล้วตกลงจะเชื่อใครแล้วตกลงจะฟังใคร ภิกขุกลุ่มหนึ่งบอกไม่ทำภิกขุกลุ่มหนึ่งบอกทำแล้วตกลงแล้วภิกขุสองกลุ่มนี่มันมีวาทะที่ขัดแย้งกัน